สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiST S1 กันอีกเช่นเคยนะโดยในวันนี้ครับผมเป็น EP ที่ 2 แล้วกับกิจกรรมราตรีพายุหิมะครับโดยกิจกรรมในวันนี้ครับผมบอสเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนมันจะต้านทานเหมือนวันแรกหรือเปล่า ความยากเย็นเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับแต่ก่อนอื่นนะสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมในราคาถูกผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำครับนั่นก็คือร้านเติมเกม PowerPay เลยสะดวกเติมถูกเติมไวเติมถูกกว่าการเติมเองเนี่ยทุกคนอย่าลืมไปใช้บริการที่ร้านเติมเกม PowerPay นะโดยการ search เข้าไปใน Facebook ครับก็สามารถ search เข้าไปว่า PowerPay หรือว่ากดที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับเพียงแค่ทักนะครับผมไปว่าเติมเกมครับก็จะมีลิงก์ให้เราเนี่ยกดเข้าไปพอเรากดเข้าไปแล้วเราก็เลือกเกมที่เราต้องการครับมีเกมหลากหลายมากเลยนะเราก็เลือกเสร็จนะครับผมเลือกแพ็คอะไรต่างๆกดยืนยันนะการสั่งซื้อแต่ก่อนที่จะกดยืนยันคำสั่งซื้อเนี่ยจะมีปุ่มให้กดเลือกสนับสนุนสตรีมเมอร์ให้ทุกคนเลือกเป็นช่อง BLACKLiST S1 กันด้วยนะครับเพื่อจะเป็นการสนับสนุนผมอีกช่องทางหนึ่งนั่นแหละครับผมอย่าลืมไปใช้กันผมก็ใช้บริการเป็นประจำครับเพื่อที่จะได้เติมถูกกว่าการเติมเองประหยัดตังค์เนาะเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของกิจกรรมในวันนี้กันเลยดีกว่าครับรอบที่แล้วเนี่ยมันมีความยากในเรื่องของการต้านทาน damage ใช่ไหมรอบนี้นะครับผมไม่ได้ยากอะไรเลยไม่ได้มีการต้านทานอะไรดังนั้นเราสามารถใช้ทีมอะไรตีก็ได้นะครับผมอันนี้แล้วแต่ปัญหานะครับผมอ้าวอันนี้ขออภัยครับกดเลือกผิดบอส <laughs> นะตัวนี้วัวตัวนี้นะครับผมมันจะมีการลดเกณฑ์พลังวิญญาณของเราประมาณ3แต้มซึ่งถ้าเกิดว่าใครใช้ทางด้านของเขตแดนป๋อมันจะไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ว่าเขตแดนป๋อเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ใช้เนาะใครที่มีทางด้านของ buff มาน้ำแล้วก็กระดูกประจำตัวเขาใช้แบบนั้นดีกว่าและปัญหาก็คือ buff มาน้ำเนี่ยมันก็แจกเกรดได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะมันก็ได้บ้างแหละแต่มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็อีกอย่างปัญหาที่จะตามมาก็คือการ combo ในทีมม้าน้ำเนี่ยมันค่อนข้างยากมันเป็นกิจกรรมที่ว่าเราจะต้องแข่งกันเพราะฉะนั้นการทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะต้อง perfect ทุกสิ่งทุกอย่างประมาณนี้ครับผมถ้าเกิดว่าเราทำ perfect ปุ๊บบอกได้เลยว่า damage โคตรที่จะดีเพราะฉะนั้นปัญหาเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับหนึ่งเลยคือการลดเก็บพลังวิญญาณแล้วเราใช้ทีมม้าน้ำแล้วก็อย่างที่2ครับผมการ combo เนี่ยค่อนข้างที่จะซับซ้อนครับในการตีกระดูกเนาะไม่ว่าจะเป็นทีมเสือปัจจุบันเลยผมมองว่าโคตรที่จะยากครับผมการลดแต้มเก็บพลังวิญญาณเนี่ยโดยมาน้ำมันจะแจกให้เกรดทีละตัวทีละตัวใช่ไหมแล้วมันมีปัญหาในตรงนี้แหละครับเราก็จะใช้ buff ทางด้านของถังเย่หัวเพื่อที่จะให้นารีเนี่ยมันออกไปใช้ซึ่งนารีปกติแล้วเขาออกจากศาสตร์ที่1เขาจะมีการกินเลือดตัวเองใช่ไหมและทีนี้ถ้าเกิดว่ามี buff ถังเย่หัวมันก็จะกินเยอะขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นเราจะต้องกด buff มาน้ำเนี่ยให้มันพอดีพร้อมกับทางด้านของถังเย่หัวครับคอยไปฮิวทางด้านของนารีเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณนี้และทีนี้นะครับผมยังมีอย่างอื่นอีกถ้าเกิดว่าใครเล่นทีมถังเฉินเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาหรอกแต่ถ้าเกิดว่าเป็นทีมเสือเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่า combo โคตรที่จะซับซ้อนแต่แรงกว่าถังเฉินครับเอาล่ะในปัจจุบันเซิร์ฟเวอร์ของผมเนี่ยใช้เป็นทางด้านของถังเฉินแต่ผมมองว่าเสือจะแรงกว่านะครับนี่อันนี้ผม buff level 3แล้วบอกได้เลยว่า buff ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ตรงสายถ้าเกิดว่าผมไปเอาทางด้านของการโจมตีปกติมาบอกได้เลยว่าโคตรแรงและอีกอย่างเนี่ยผมไม่ได้เติมแพ็คซื้อ buff ด้วยนะดังนั้น damage ผมบอกเลยว่าแรงกว่าทางด้านของถังเฉินแน่นอนโดยทางด้านของที่เขาเล่นทีมถังเฉินเนาะเขาเลือก buff ไอ้ตัวนี้มาอัปเกรด damage 4.25% นะครับผมใน turn ของตนเองโดย damage ครั้งแรกที่มีต่อศัตรูเนี่ยจะสูงขึ้น 127.5% พร้อมเข้าเป้าอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันเหมาะสำหรับถังเฉินเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้เสือนะครับผมอันนี้ผมแนะนำเสือมากกว่านะ แต่ว่า combo เนี่ยค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะ <laughs> ถ้าเกิดว่าเราเลือก buff เสือไหนวะ ขออนุญาตแบบกดไปดู buff ก่อนนะ วันที่ 2 สามารถเลือก buff ได้ 2 อย่างครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะให้กิลของคุณเนี่ยเล่นทางด้านของไอ้ถังเฉินนะครับผมคุณก็เลือก buff เป็นตัวนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าจะเลือกเป็นเสือนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยเลือก buff เป็นตัวนี้เลยครับนี่การโจมตีปกติเนี่ยจะสูงขึ้นใช่ไหมใช่นะครับผมการโจมตีปกติของตนเองเนี่ยจะสูงขึ้นจะเป็นประมาณนี้ครับได้ damage ที่สูงขึ้นบอกได้เลยว่าโคตรที่จะแรงอันนี้ขนาดผมไม่ได้เติม buff ผมยังแบบว่าแต้ม 4,000 แต่ว่าบอกได้เลยว่า combo ยุ่งยากนะครับผมแล้วก็ซับซ้อนเอาล่ะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูวิธีการ combo กันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นสิ่งที่คุณควรรู้ครับทางด้านของ buff เสือไอทีมถังเฉินเนี่ยผมคงไม่ต้องพูดอะไรมากมายเนาะเพราะว่าถังเฉินเนี่ยเป็นตัวละครที่ combo ง่ายที่สุดเพราะว่าเราแจก buff มาน้ำให้กับปอให้กับทางด้านเย่หัวให้กับทางด้านของถังห้าวแล้วก็ถังเฉินนี่เสร็จเรียบร้อยครับผมง่ายๆนะไม่ได้มีอะไรแต่เสือบอกได้เลยว่าโคตรที่จะยากนะแต่ damage แรงจริง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับอย่างแรกเลยนะสิ่งที่คุณ perfect คืออะไรเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไปที่เสือก่อนโดย damage ของเสือเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับการบันทึกครั้งแรกของเราเลยนะสิ่งที่คุณควรจะมีคือกระดูกประจำตัวครับผมแล้วก็ปั้นเป็น6ดาวนะแล้วก็ทางด้านของกระดูกตัวนี้ผมไม่แนะนำให้เอามาครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำ damage ให้มัน perfect ที่สุดนะดังนั้นใส่มาเป็นประมาณ3ดาวหรือว่าถอดออกทิ้งเลยก็ได้ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับผมและทีนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับไอตอนที่เราเนี่ยจะใช้ทักษะที่1ของเสือเราจะมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยครับตัวนี้เลยถังห้าว buff ห้าวเทียงมุ่งมั่นครับมันจะอยู่2 turn ใช่ไหมล่ะดังนั้นนะครับผมในขณะที่คุณจะใช้ buff ทักษะที่1ของเสือคุณจะต้องมีสถานะที่ชื่อว่าห้าวเทียนมุ่งมั่นติดอยู่ที่หัวของถังเฉยถังห้าวก่อนนะครับผมมันถึงจะแรงอันนี้คืออย่างแรกนะดังนั้นผมบอกได้เลยว่าคุณจะต้องใช้ทักษะที่1ในขณะที่มันมีตัวนี้ buff ตัวนี้อยู่บนหัว นี่คืออย่างแรกแล้วเราไปดูกันอย่างที่2ครับผมในขณะที่เราใช้ทักษะที่1ของเสือนอกจากจะมีห้าวเทียนมุ่งมั่นแล้วคุณจะต้องมีทางด้านของเทพสมุทรข่มขู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมกระแสเทพสมุทรตัวนี้นะข่มขู่ไว้ที่หัวบอสครับตรงนี้ก็จะช่วยได้เยอะนะอันนี้อย่างที่2แล้วต่อไปอย่างที่3ครับก่อนที่เราจะมีการใช้ทักษะที่1เพื่อบันทึก damage คุณจะต้องมีการสลับร่างและการสลับร่างเนี่ยมันจะมี damage ที่เพิ่มขึ้นเพียงแค่2 turn เท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วคุณจะต้อง perfect มีอะไรบ้างห้าวเทียนมุ่งมั่นนะครับผม2 turn ที่คุณจะต้องใช้แล้วก็มีทางด้านของเทพสมุทรข่มขู่อย่างที่3ครับหลังจากที่เรากดทักษะที่4สลับร่างมีระยะเวลาภายใน2 turn ครับที่คุณเนี่ยจะต้องกดทักษะที่1ครับเนื่องจากเสือเนี่ยมี buff ค่อนข้างเยอะแล้วแล้วก็อีกอย่างครับผมแถมไปอีกหากใครมีวงแหวนแมงป่องเขียว 200,000 ปีครับผมดังนั้นนะครับผมในจังหวะที่มีอะไรล่ะมี buff พวกนั้นที่ผมพูดมานะต่างๆนานาเนาะโดยในตอนที่คุณกดทักษะที่1เนี่ย ตัวละครเสือครับจำเป็นต้องติดแมงป่องเขียวอยู่นะโอ้โหบอกเลยเลยว่า combo โคตรยากยังไม่ได้หมดแค่นั้นครับถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ damage แรงขึ้นไปอีกตรงนี้ครับผมอันนี้สำหรับใครที่เก็บไม่พอเก็บไม่ทันอันนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะเอาตามที่คุณได้ก็แล้วกันถ้าเกิดว่าครบ30ชั้นบอกได้เลยว่าโคตรแรงแต่ตรงนี้ครับไฮไลท์อยู่ตรงนี้เลยนั่นก็คือให้ทุกคนเนี่ย buff ทางด้านของถังเย่หัวตัวนี้นะครับผมมีอยู่บนหัวเสือแล้วคุณเนี่ยกดทักษะที่1จะได้ damage เพิ่มขึ้นอีกและตัวนี้ก็คือ perfect อีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ต่อไปครับทางด้านของมาน้ำไม่ได้มีอะไรมากนะถ้าเกิดว่าจะให้ดีก็มี buff มาน้ำด้วยก็ยิ่งดีนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่เพราะว่ามันเยอะเกินไปแล้วนะแล้วก็นารีครับผมพยายามฮิวเรื่อยๆเรื่อยๆไม่เป็นไรครับผมยังไงเราก็ได้ buff ตรงนี้แบบเต็มๆอยู่แล้วเนาะทางด้านของนารีสมุทรเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าเราเนี่ยจำเป็นต้องฮิวนารีเรื่อยๆเพราะว่านารีเนี่ยใช้ทักษะที่1ก็เสียเลือดอยู่แล้วยังใช้ buff ของถังเย่หัวก็เสียเลือดเข้าไปอีกดังนั้นนะครับผมปัญหาจะอยู่แค่ตรงนี้นี่แหละเอาล่ะทีมก็จัดเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมไปท้าทายให้ทุกคนดูกันเลยดีกว่าครับโอเคครับเริ่ม turn มาเนี่ยก็ล็อกเป็นทางด้านของนารีสมุทรเลยนะครับผม
不要被我的鼻音迷倒了哦。
แล้วก็ยาวๆไปครับแล้วก็เตรียมไว้ที่ป๋อเลยนะหลังจากที่เย่หัว buff ก่อนครับ
缘情明弦，
buff แล้วก็ฮิว
缘情明弦，
สลับครับผม
微
ดึงไปโปยซีจากนั้นก็ทำการสลับไปที่ถังเย่หัวครับ ปึ๊บ ตรงนี้นะครับผมใน turn ถัดไปเนี่ยทางด้านของถังเย่หัวจำเป็นต้องมีโล่มาน้ำนะครับไม่งั้น
骗我的话，我可是会很伤心的。
combo จะเพี้ยนเนาะ ถ้าเกิดว่าไม่มีโล่มาน้ำก็ทำการรีเลยปึ๊บโอเคแจกโล่ให้เรียบร้อยแล้วก็สลับไปที่นารีครับเพื่อจะเอาฮิวเนาะ รอไปเรื่อยๆครับ รอทางด้านเย่หัวฮิวแล้วสลับนะปึ๊บโอเคได้ cri damage แล้วเห็นไหม 50% จากนั้นก็สลับไปที่
缘情明弦，
นารีเหมือนเดิมครับผม
微影短歌。
แล้วก็ค้างนารีไว้ยาวๆตอนนี้นะครับผมได้ cri damage มา 50% แล้วแต่ยังไม่พอนะเราจะเอา cri damage เพิ่มขึ้นอีก ก็รอไปเรื่อยๆครับ
琴音潺潺，
ปึ๊บแล้วก็มาน้ำจะแจกโล่ให้พอดียังไงมันก็ต้องแจกครับเพราะว่ามันจะได้ใช้เกจของถังเย่หัวปึ๊บโอเค
轻伤别心。不要被我的鼻音迷倒了哦。
เราก็เตรียมสลับเป็นตัวถัดไปเลยครับนั่นก็คือทางด้านของตัวนี้นะฮิวปุ๊บสลับเป็นเสือครับ
琴音潺潺，轻伤别心。
ดึงเสือมาแล้วก็สลับเป็นทางด้านของนารีทิ้งไว้ครับ ประมาณนี้เราพยายามดูดีๆนะว่ามาน้ำเนี่ยมันจะ buff ทักษะที่4ตอนไหนเราก็ค่อยสลับครับอันนี้ผมก็เตรียมสลับเลยแล้วกัน เฮ้ยสวยนะเนี่ยมีโล่แบบว่ากันตายของนารีด้วย <laughs> ถ้าไม่มีนี่บอกเลยว่าชิบหายครับ เดี๋ยวดู buff มาน้ำก่อนมี1โอเคได้โล่มาแล้ว
绿，
แล้วก็สลับเลยครับเอ้ยเดี๋ยวจริงๆเอาฮิวก่อนนะ
落风。
<laughs> อย่าเพิ่งสลับครับขอฮิวก่อน ปึ๊บ มา นารี ฮิว
缘情明弦，
ปึ๊บ ไม่ฮิวครับผมใช้ทักษะไม่เป็นไรดึงมาเสร็จก็สลับไปที่นารีครับ
微影短。缘情明弦，
โอ้ตอนนี้เริ่มไวแล้วเริ่มไวแล้ว
微影短歌。
บอกเลยว่าเริ่มไวแล้วอันนี้ขอ buff หน่อยโอเคแล้วไงต่อแล้วไงต่อ <laughs> มีไหมมีโล่นะครับผมรอส่งโล่ให้
骗我的话，
โอ้โหบอกเลยว่าตอนนี้กำลังนัวครับ
我可是会很伤心的。
ส่งโล่ไหมส่งโล่ไปที่เสือครับเสือเสร็จนะครับผมปล่อยข่มขู่ไว้เลยนะ โอเค ทีนี้มีอะไรอีกนะครับผม เตรียมสลับเสือใช่ไหมโอเครอมาน้ำมัน buff ให้เสืออีกรอบหนึ่งนะ ดึงแล้วปึ๊บเราต้องหาจังหวะที่ perfect ครับเสือเอ้าติดเขียวด้วยเอายังไงดี เอายังไงดีอ่ะเราอันนี้เลยเปลี่ยนร่างเลยเปลี่ยนร่างเลยปั๊บ สวยครับ ปึ๊บโอเค เฮ้ยไม่ติดเขียวไม่ติดเขียวใช้ปอดึงเลยได้ไหม
微影短，
ใช้ปอดึงเลยได้ไหมดึงดึงดึง
瀚海潮汐。
เออนั่นแหละเออนั่นแหละสวยสวยสวยแล้วเนี่ย โอเคแล้วก็เสือ mark โอเคสวยสวยแล้วแบบนี้
琴音潺潺，
นาลีก็ปรับ auto
我的话，
เฮ้ย perfect เฉยเลยแหม่จิ้งจกร้องนะครับผมจิ้งจกก็เชียร์เหมือนกัน <laughs> อ่ะน่าจะ perfect มั้งใช่ปะผมน่าจะไม่ผิดตรงไหนใช่ไหม
潮汐。
เออมันต้องแบบนี้ดิเวลาอัดคลิป perfect เฉยเลย <laughs> อ่ะจะเป็นประมาณนี้ครับผมถ้าเกิดว่าเรา combo ถูกนะใช่เปล่าวะผิดตัวไหนไหมกลัวนะเนี่ยกังวลแบบว่ากลัวผิด combo เนี่ย ไม่ผิดใช่ไหมวะ <laughs> น่าจะไม่ผิดหรอกอ่ะ
被我的笛音
แล้วก็ติดเขียวแล้วก็มี buff ของถังยี่หัวใช่ไหมเมื่อกี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันถ้า
四方乐
ก็แนะนำนะผมเอาที่เราพอไหวนะครับเฮ้ยได้อยู่ damage สูงอยู่อ่ะแล้วก็รอไปเรื่อยๆเดี๋ยวเรามาดู damage ตอนสุดท้ายครับว่า damage เนี่ยจะเยอะหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจว่าผมเนี่ยทำ combo เป๊ะหรือเปล่าแล้วเมื่อกี้ก็ลนๆมันเยอะเกินอย่างที่ทุกคนเห็นครับโอเคครับผมคลิปในวันนี้เนี่ยก็มีเป็นประมาณนี้ทุกคนก็ combo ให้ถูกมันอาจจะหลงลืมอะไรบ้างเป็นบางอย่างนะสำหรับไอตัวตีเมื่อกี้บอกได้เลยว่า combo ถูกเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหมครับผมลืมกดเลือกล็อก buff ที่4ของเสือครับผม <laughs> โอ้ นะเกือบได้ damage ที่ดีที่สุดแล้วอันนี้ผมบอกได้เลยว่าก่อนหน้านี้อ่ะมันยังไม่ perfect เท่านี้ครับแต่อันนี้ที่ผมอัดคลิปไปอ่ะมัน perfect แต่ผมติดอยู่อย่างเดียวคือลืมล็อกทักษะที่4เสือครับ นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับการ combo เนาะลองเอาไปปรับใช้ดูแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เล่นแบบง่ายๆอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เลือกเป็นถังเฉินครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะแรงจริงผมแนะนำว่าเสือครับผมมันแรงกว่าเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปและสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง You say you're on my way fuck you bitch กูไปสักทีไอ้สัสว่าเวลาที่กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลง